สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะลูก วันนี้เราจะเริ่มเรียนในหน่วยที่ 4 นะคะลูก จะเป็นเกี่ยวกับ coding ให้ M Shiny นั้นทำงาน นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะ เวลาเราจะ coding สั่งให้หุ่น M Shiny ทำงานตามคำสั่งของเรา เราใช้คำสั่งอะไรบ้าง แล้วเราใช้อุปกรณ์อะไรคะลูกในการสั่ง ใครจำได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย เราใช้พี่จอยสติ๊กนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็นำจอยสติ๊กไปแตะที่การ์ดคำสั่งต่างๆเลยนะคะลูก ในการสั่งงานนะคะลูก ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมได้นะคะลูก เราจะต้องออกแบบลำดับขั้นตอนคำสั่งก่อนนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าหุ่นยนต์นั้นจะทำอะไรก่อน และทำอะไรเป็นลำดับต่อไปนะคะ โดยให้นักเรียนดูแต่ละภารกิจก่อนนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางการ์ดคำสั่งนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 19 นะคะลูก เพื่อที่จะไปดูตัวอย่างการวางการ์ดคำสั่งกันนะคะ หน้าที่ 19 มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ เลข 1 อยู่ข้างหน้า ตามด้วยเลขอะไรต่อลูก เลข 9 เยี่ยมมากๆเลย โอ้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยกันตอบนะคะลูก เราจะแปลงร่างตัวเองกลายเป็นตัวอะไรเอ่ย แมวน้อยนะคะ แมวภาษาอังกฤษว่าไงคะ ใครรู้บ้าง cat C cat แมวนะคะ เก่งมากๆเลย แมวมันชอบกินอะไรลูก ชอบกินปลาใช่ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นแมวนะคะเป็นแมวนะคะ ทำยังไงดีเนาะจะให้แมวน้อยตัวนี้เดินไปกินปลาได้ ให้นักเรียนดูนะคะว่ามันมีช่องอยู่ทั้งหมดกี่ช่องไหนช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็ว ไม่นับช่องที่แมวน้อยอยู่นะคะนับช่องด้านหน้าไปเลย กี่ช่องคะ เอานับพร้อมกันสิ1 2ใครได้2เท่าคุณครูบ้างยกมือขึ้น ว้าวหลายคนเลยเก่งมากๆเลยนี่นับเลขก็เก่งด้วยเยี่ยมมากเลยนะคะคราวนี้นักเรียนลองดูสิคะลูกว่า แมวน้อยนั้นจะต้องเดินตรง หมุนซ้ายหรือหมุนขวาคะลูกถึงจะไปกินปลาได้ เดินตรงใช่ไหมคะแล้วนักเรียนลองดูสิลูกเดินตรงกี่ช่องคะ2อันนะคะก่อนที่จะใส่ลูกศรเริ่มต้นด้วยอะไรคะลูกการ์ดคำสั่งที่เป็นรูปธงสีเขียวแล้วก็ พื้นหลังสีเหลืองนะคะจำได้ไหมเอ่ยหน้าที่ของมันมีไว้ทำอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะใช้เริ่มต้นบันทึกคำสั่งนั่นเอง ยังจำได้อีกไหมเมื่อกี้เราให้มันเดินอะไรคะ เดินตรงเราก็ใส่การ์ดคำสั่งเดินตรง นะคะ ถึงหรือยังเอ่ย กี่ช่องคะเมื่อกี้จำได้ไหม2ช่องแสดงว่าเราจะต้องใส่การ์ดคำสั่งเดินตรงไปข้างหน้า2อัน2อันแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วจำได้ไหมลูกจะต้องใส่สัญลักษณ์อะไรลงไป ถูกต้องค่ะมีหลายคนช่วยตอบคุณครูด้วยนะคะว่าเป็นธงสีเขียวที่เป็น บัตรคำสั่งกลมๆการ์ดตัวสุดท้ายนะคะเป็นการ์ดที่เริ่มแสดงคำสั่งนะคะโดยวิธีการเราจะใช้จอยสติ๊กนะคะ เริ่มแตะมาจากอันแรกนะคะ สังเกตไหมคะถ้าคุณครูยังไม่ได้แตะอันสุดท้าย มันก็จะไม่ทำงานเมื่อคุณครูแตะ
เป็นยังไงบ้างคะลูกยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันเชียร์น้องไพลินดีกว่านะคะ ว่าน้องไพลินจะทำภารกิจนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
พร้อมไหมคะน้องไพลิน
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยจับตรงไหนก่อนคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าเราจะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายอะไร เริ่มด้วยเริ่มบันทึกคำสั่งแล้วเราดูที่ตารางนะคะว่าต้องเดินเป็นยังไงเอ่ย เพื่อนๆช่วยกันคิดได้นะคะมาช่วยน้องไพลินด้วยเลย ไหนลองมาดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่า ว้าวเยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยเป็นยังไงคะเมื่อกี้เราต้องเดินตรงใช่ไหมลูกเราต้องดูก่อนว่าเราทำภารกิจอะไรใช่ไหมคะน้องไพลิน ใช่ไหมคะได้ยินเสียงเพื่อนๆช่วยไหมเมื่อกี้ โอเคนะคะเยี่ยมมากเลยเห็นไหมคนอื่นก็ทำได้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวอย่างที่2นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนแปลงร่างกายเป็นน้อง กุ๊กกี้ โดยให้นักเรียนทุกคนนะคะ วางคำสั่งนะคะวางการ์ดคำสั่งให้น้องกุ๊กกี้นะคะเดินไปกินข้าวโพดนะคะ จำได้ไหมเราต้องเริ่มต้นด้วยอะไรคะลูก ค่ะถูกต้องค่ะธงสีเขียวแล้วก็พื้นสีเหลือง ต่อไปนักเรียนต้องการให้กุ๊กกี้ทำยังไงลูก เดินไปไหนก่อนคะ ลองดูนะให้มันเดิน เป็นยังไงคะลูก ให้มันเดินอะไรคะแบบนี้เดินตรงเราก็เอาการ์ดเดินตรงนะคะมาใส่เราเดินตรงไปหนึ่งช่องใช่ไหมลูกแล้วคราวนี้นักเรียนต้องการให้ คุกกี้นะคะให้น้องคุกกี้นั้นหมุนซ้ายหรือหมุนขวาคะ ตัวไหนคือหมุนซ้ายหรือหมุนขวาลูก หมุนด้านซ้ายไหนด้านซ้ายยกมือซ้ายขึ้นมา ถ้าหมุนด้านขวายกมือขวาขึ้นมาค่ะ บางคนบอกหนูยกไม่ถูกค่ะคุณครู ไม่ยากนะคะลูกวิธีการง่ายๆเลยเราจะนำการ์ดคำสั่งหมุนขวาและหมุนซ้ายไปวางบนหัวของน้องกุ๊กกี้นะคะแล้วเราจะดูแล้วเราจะรู้เลยว่ามันจะต้องหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะเดี๋ยวคุณครูนำไปวางก่อนนะคะแล้วเรามาช่วยกันบอกสิว่ามันเป็น บัตรคำสั่งหมุนซ้ายหรือหมุนขวากันแน่ วิธีวางนะคะเราจะวางบนหัวเลยนะคะวางบนหัวน้องกุ๊กกี้เลยนะคะโดยให้ขีดอยู่ด้านหลังนะคะ ไหนลองช่วยบอกคุณครูหน่อยสิลูกว่าบัตรคำสั่งอันนี้เป็นหมุนขวาหรือหมุนซ้ายคะ หมุนขวา มาดูการ์ดอีกตัวหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะเวลาเราวางให้เอาด้านที่มีขีดอยู่ด้านหลังของน้องคุกกี้นะคะ การ์ดตัวนี้คือการ์ดหมุนซ้ายดังนั้น M Shiny มันจะหมุนไปด้านซ้ายตามลูกศร นะคะเราวางการ์ด1อัน มันจะทำคำสั่ง1ครั้ง คราวนี้นักเรียนทราบหรือยังคะว่าเราจะให้คุกกี้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาคะลูก ว้าวช่วยกันตอบเยี่ยมมากเลยหมุนเลยคะ หมุน ซ้ายเราก็วางการ์ดหมุนซ้ายเมื่อหมุนซ้ายแล้วต่อไปทำยังไงต่อลูก ว้าวบางคนตอบแล้วเดินตรง กี่ช่องคะ ดูสิจะได้กินข้าวโพดแล้วกี่ช่องลูก1ช่องแสดงว่าเราจะต้องเอาบัตรคำสั่ง เดินตรงมากี่อันลูก1อันเราก็นำการ์ดคำสั่งเดินตรงมาใส่นะคะ หากเสร็จแล้ว อย่าลืมอะไรคะลูก ธงสีเขียวถูกไหมคะวางเป็นลำดับสุดท้าย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า มันสามารถเดินได้ตามคำสั่งที่เราสั่งหรือเปล่า เริ่มต้นนะคะนำจอยสติ๊ก ไปแตะเลยนะคะจากอันดับแรกเลยจากด้านซ้ายมือเรานะคะมาทีละอัน ว้าวเป็นไงคะ กินอร่อยเลยเก่งมากๆเลยเด็กๆมาช่วยทำให้น้องคุกกี้ได้กินข้าวโพดนะคะเยี่ยมมากเลย
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันเชียร์น้องไพลินดีกว่านะคะ ว่าน้องไพลินจะทำภารกิจนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
คราวนี้นะคะเป็นรูปลูกไก่น้องไพลินจะแต่งหน้าให้เอ็มชายนี่เป็นอะไรลูก ใส่เลยค่ะใส่เลย เริ่มที่ บันทึกคำสั่งอันแรกก่อนเลยอันไหนคะ แล้วเราให้มันเดินไปทางไหนเอ่ยลองดูสิ โอเคเพื่อนๆช่วยกันคิดได้นะคะ เรามาช่วยน้องไพลินดูสิ ว่าจะได้กินข้าวโพดไหม โอเค ไหนลองดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่า ว้าวสุดยอดไปเลยเก่งมากๆเลยน้องไพลินทำได้นะคะ ยากไหมคะน้องไพลิน ไม่ยากเลยเพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะทำได้นะคะลูก การบ้านวันนี้นะคะลูกจะอยู่ในหน้าที่20ค่ะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่20เลยลูก จะมีเลข2กับเลข0นะคะ ในหน้านี้นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนวางการ์ดคำสั่งให้เอ็มชายนี่ไปกินกระดูก นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแปลงร่างเป็น doggy เป็น doggy ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนก็จะต้องดูก่อนว่า ด็อกกี้จะต้องเดินอย่างไรนะคะเพื่อไปกินกระดูก นะคะให้นักเรียนสมมุติว่าตัวเอง เป็นด็อกกี้ด้วยนะคะโดยการให้นักเรียน เขียนลูกศรด้านล่างนะคะลูกในพื้นที่ว่างด้านล่างในหน้านี้เลย นะคะโดยให้นักเรียน นะคะเริ่มต้นจากอะไรลูกธงสีเขียวพื้นสีเหลืองถูกไหมคะลูก ทายดีนักเรียนระบายสีมานิดนึงนะคะลูกจะได้รู้ว่าเป็นธง สีอะไรนะคะแล้วก็ตามด้วย ลูกศรนะคะนักเรียนวาดขึ้นมาเป็นรูปลูกศรเลย นะคะแล้วก็จบด้วยอะไรธงสีเขียวเหมือนกันแล้วก็เป็นวงกลมสี เหลืองนะคะด้านนอกนะพื้นด้านหลังเป็นสีเหลืองนะคะ นักเรียนทำให้สะอาดนะคะลูกหากผิดลบให้สะอาดก่อนนะคะลูกไม่ต้องรีบทำงานให้สะอาด นะคะลูก คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพา ด็อกกี้ไปกินกระดูกได้ นะคะขอให้ตั้งใจทำนะคะลูก เป็นยังไงบ้างคะยากหรือเปล่าคาบหน้านะคะลูกเรามาดูกันว่าเราจะให้เอ็มไทนี่ทำภารกิจอะไรบ้าง สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะลูกบ๊ายบาย